สวัสดีครับทุกท่าน กับผมนายโซนิกมาสเตอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา พากย์ Daylight toon นะครับ เดี๋ยว ขอหาไก่ นี่ก็คือ นะ เดี๋ยว Daylight toon X mas Party ตอน เดี๋ยว เสียงฝาก เอาใหม่ Daylight toon ตอนที่11 X mas Party เขียนภาษาไทยโดยโซนิกบัตเตอร์ คนวาดstradew toon นะครับ หน้าหมู่บ้านแฮร์เดนฟิล ชา ลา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  อุ้ย ฮ่าโอ้โหคนเลยเลยฮ่าฮ่า วันนี้วันคริสต์มาสเลยชวนเพื่อนๆมากินเลี้ยงด้วยกันพี่ก็มา กินด้วยกันสิคะ เอ้ยลืมพูด ช่างแม่งชิง ชุก พี่คะอย่าเล่นแบบนี้สิวันนี้เรามีแขกนะคะ หนูบอกให้ปล่อยไงคะไอ้เหี้ย กลับไปนั่งกินข้าวเหมือนคนปกติได้ไหมคะพี่ ครับ กูโว้ยเหี้ย no เออ ว่าแต่ไวน์จะหมดแล้วนี่นะ งั้นเดี๋ยวหนูไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะคะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง ฝากดูแลเพื่อนหนูด้วยค่ะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ต่อมา กลับมาเลยจ้า ขอโทษที่ให้รอทุกคน ยืนต่อคิวซะนานเลยอ่ะ กรีดพี่ทำอะไรกับเพื่อนหนูเนี่ย กูอีกแล้วเหรอวะ มันเป็นการฆ่าที่ ง่าย พี่บ้าทำแบบนี้ทำไมหนูอยากเพื่อนมากินเล่นวันคริสต์มาสเหมือนคนปกติเขาทำบ้าง แบบที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้ก็ดีแล้วนะรอรี่ จบแล้วครับ แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ